โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมครุฑนะกรอบทองนะ ฝังเพชรนะ โจทย์ก็มีอยู่ว่า ลูกค้านำเหรียญมานะ เป็นเนื้อทองแดงนะเป็นครุฑนะแล้วก็ให้ผมเลือกแบบให้นะผมก็เลือกแบบคร่าวๆนะเปิดให้ดู ก็มาตกที่อันนี้นะ ส่วนลูกค้าท่านนี้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนาดเพชรนะเพราะเขาใช้เพชรของทางร้านทั้งหมดนะ ผมก็ เอาแบบเป็นที่ตั้งก่อน โจทย์มันอันนี้มันเป็นอันที่ยากหน่อยเพราะว่าเหรียญค่อนข้างใหญ่ แต่ข้อดีของลูกค้าข้อดีของงานนี้ก็คือลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่อง budget นะไม่ได้ควบคุมน้ำหนักเอาสวยเป็นที่ตั้งผมก็เลย ให้ช่างขึ้นเนี่ยเหรียญประมาณ3เซนกว่านะครับ ผมก็เลยให้ช่างขึ้นมาสมส่วนนะตามแบบก่อนคือ ความยากของเขานะพอเหรียญ3เซนกว่าเนี่ยถ้าขึ้นตรงเนี้ยหนาไป บางไปมันจะตลกพอบางไปมันจะดูแบบเบาๆดูอ่อนๆเหมือนไม่เต็มขอบนะครับถ้าหนาไปก็จะดูอวบไม่ดี ความนี้จะค่อนข้างยากนิดหนึ่ง พอขึ้นออกมาเป็นลักษณะนี้มันก็จะดูพอดีพอดีนะไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป แล้วด้วยความที่เขาไม่ได้ควบคุม ขอบแล้วควบคุมขนาดเพชร ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งถ้าเราใส่เพชร3ตังไปเนี่ยมันจะเล็กไปนิดหนึ่ง อันนี้ตรงนี้ต้องประมาณ 5-6 ตังขึ้นไปมันถึงจะเต็มขอบแต่ถ้า8ตังก็ได้ครับแต่ผมเอาแค่ประมาณ5ตังใส่เข้าไปก็กำลังดี5ตังกว่าๆ 5.5 อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีความวาวแล้วก็จะมีความพอดีของ คือการฝังเพชรบางทีถ้าเราฝังเพชรในปริมาณที่เล็กไปเนี่ยเราจะเห็นเนื้อทองมากกว่าเนื้อเพชร ในบริเวณของเขาอะมันก็จะดูบอดๆนะแต่อันนี้เขาไม่ควบคุมอะไรเลยเขาเน้นความสวยงามที่ตั้ง ก็เลยออกมาเป็นพอดีนะสัดส่วน พอดีนะครับผมชอบอันนี้แบบผมเห็นครั้งแรกที่พอช่างขึ้นมาเห็นครั้งแรกชอบเลยครับ มันเต็มพอดีครับไม่ขาดไม่เกินเลย ใช้ทองอยู่ประมาณ15กรัมนะฮะใช้เพชร5ตัง9เม็ดนะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9นะครับ ส่วนในนี้ใช้2ตังอยู่5เม็ดนะ1 2 3 4 5นะก็ออกมาพอดีสมส่วนนะ ด้านหลังปักหมุดปกตินะ ถ้าจะเอาออกก็แค่สะกิดออกแล้วดึงลิ้นดึงหมุดนี้ออกนะแต่ เขาปักหมุดหลบแล้วไม่มีอะไรพอแขวนก็ไม่โดนนะครับ แล้วก็เป็นทอง 18K Yellow Gold 18K นะครับ เหรียญนะพูดถึงตัวเหรียญนะเหรียญเป็นเหรียญที่ระลึกครุฑมิ่งมงคลนะมิ่งมงคล น่าจะประมาณนั้นนะครับเนื้อทองแดงนะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับด้วยข้อมูลนะครับแต่น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ ข้อมูลเหรียญนะกรมธนารักษ์นะฮะกระทรวงการคลังนะครับ2567นะ ประมาณนี้นะสำหรับเหรียญนี้ ก็ท่านใดนะสนใจนะเห็นงานแบบลักษณะแบบนี้แล้วชอบนะในคลิปนี้นะ แล้วสนใจอยากสั่งทำทักเข้ามาคุยกันได้นะเวลานั้นๆนะผมก็จะ ถ่ายรูปนะ add ไลน์ก่อนนะครับ add ไลน์เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปงานของท่านนะ ส่งมานะครับมี ส่งมาทางร้านส่งมานะครับใน add ไลน์แล้ววัดขนาดของให้ด้วยนะครับว่าเหรียญของท่านเนี่ยเป็นไซส์ประมาณไหน ผมก็จะประเมินราคาคร่าวๆนะเวลานั้นถ้ามีเพชรบางส่วนหรือไม่มีเลย หรือบางส่วนหรืออะไรก็ตามนะเป็นพลอยบางส่วนอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนไซส์จะเปลี่ยนลักษณะอะไรแบบไหนแล้วแต่ดีไซน์ของท่านนะทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ ผมก็จะ วาดคร่าวๆนะเอาแบบแล้ววาดคร่าวๆแล้วก็บอกว่าประมาณไซส์นี้ต้องเพิ่มกี่ตังค์ บอกค่าใช้จ่ายคร่าวๆครับว่ามันควรจะต้องเป็นเท่าไหร่นะครับณเวลานั้นๆนะ ก็เดี๋ยวผมจัดการให้นะ ถ้าพอส่งไปแล้วถ้าท่านโอเคกับทุกๆอย่างก็ ค่อย walk in เข้ามานะ แล้วก็ มาเขียนใบ รับของนะครับแล้วก็ รอสักประมาณ 3-4 อาทิตย์นะ 2-3 อาทิตย์ก็เสร็จนะถ้าคิวยาวๆก็ 3-4 อาทิตย์ 3-4 อาทิตย์ก็จะเสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะมัดจำสัก 3-4 พันนะฮะ ก็จะได้งานลักษณะแบบนี้ออกไปนะฮะผมว่า สวยนะครับผมชอบในวีคนี้ผมชอบอันนี้มากสุดครับ ดูไม่เยอะไปดูไม่น้อยไปพอดีพอดีเลยนะครับ สวยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะ ท่านใดอยากดูภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวขององค์นี้นะอยู่หลังคลิปนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนะฮะฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญมาทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มการมองเห็นของช่องนะครับและการเติบโตของช่องนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ